สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มพาสัญจรจะพาเพื่อนๆทุกคนมารับชม เดินทางไปทำบุญ ที่วัดมาบลำบิด หรือวัดหลวงปู่ฮกนั่นเองนะครับ ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดู หลวงปู่ฮกนะครับ มาดู ที่ทำบุญ นะครับ ถวายสังฆทานนะครับ นี่สายบุญทั้งหลายจะชอบมากันมาเพื่อขอโชคขอลาภอะไร หลายๆอย่างนะครับ ที่วัด หลวงปู่ฮกนะครับ มาไหว้สักการะท่านนะครับ หรือมาทำบุญ ร่วมจิตศรัทธานะครับ วันนี้ผมก็จะเดินไปดูก็จะมี โบสถ์นะครับ สีขาว สวยงามนะครับ บรรยากาศก็จะร่มรื่นร่มรื่นหน่อยนะครับ ข้างๆก็จะมี ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
เราจะมา หาเลขเด็ดนะครับ
จะมีต้นตะเคียนใหญ่เลยนะครับ ก็จะมี
ที่
ชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวนะก็จะพากันมา
ต้นไม้เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ
ขอหวยขอโชคขอลาภกันนะครับ แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคน
ที่วัดราษฎร์เรืองสุข หรือวัดของหลวงปู่ฮกนะครับ
นะครับ ก็จะมี คาบแป้ง
อ่าได้
นะก็จะโรยตาม
ตัวไหนก็
ต้นไม้เนี่ยครับพี่เขาก็จะโรยแป้งขอหวยขอโชคขอลาภนะครับ
บอกด้วยนะครับ
ได้ตัวไหนก็ ไม่บอกกันนะครับ เก็บไว้ในใจ เดี๋ยวจะเคลื่อนอะไรประมาณนี้ แล้วแต่ความเชื่อนะครับเดินหนีแล้วนะ
น่าจะได้เลขแล้วนะครับเงียบๆอยู่คนเดียว
แกก็ได้เลขแล้วแหละ
อันนี้ก็เก็บไว้ในใจนะครับใครได้ตัวไหนก็เก็บไว้ในใจ
แต่แกไม่บอก อันนี้ก็ไม่บอกเหมือนกันนะเนี่ย นี่ได้แล้วก็เดินหนี นะนะฮะ เออ คนเราเนาะ ได้แล้วก็บอกกันหน่อยก็ได้ เดินหนีทำไม ได้ตัวไหนก็บอกหน่อย กระซิบหน่อยก็ดี ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่กราบไหว้สักการะเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ก็
Wow.
จะมี นักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับ ซึ่งบางคนก็ถูกรางวัลก็มีนะครับ
ออน
ถูกลอตเตอรี่ ถูกหวย ถูกเยอะเลยนะครับ ก็พากันมาแก้บน ซื้อของมาทำบุญกันนะครับ อันนี้ก็ ไม่เคยเห็นโบสถ์นะครับ ก็ มาดูนะครับ สวยงาม เดินดูบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ ร่มรื่นมากครับ วัดหลวงปู่ฮก ส่วนผมก็จะ ชอบ อ่า ประติมากรรม รูปปั้นพญานาคมากเลยนะครับ ไปที่ไหนจะขอเซลฟี่ถ่ายรูป ไว้หน่อยครับ เก็บไว้เป็นที่ระทึกนะครับ เป็นที่ระลึก นะครับ ระลึกระลึก วัดก็จะสวยมากเลยนะครับ โบสถ์แห่งนี้ วันนี้ฝนก็มีท่าทีว่าจะตกนะครับ แต่ก็ไม่ตกสักที บรรยากาศก็ดูครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปปั้น องค์หลวงปู่ฮกนะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับ จะอยู่ ในวัดนะครับ ตรงฝั่งทางเข้าทางออกนะครับ ทีนี้ก็ยังสร้างยังไม่เสร็จ นะครับ มีรูปปั้นพญานาคสวยงามมาก เป็นทางเดิน ฝนก็มีท่าทีว่า เหมือนจะตกแต่ก็ยังไม่ตกนะครับ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ วันนี้มันวันธรรมดาครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมก็จะมากราบไหว้สักการะองค์หลวงปู่ฮกตรงนี้นะครับ กราบขอพรท่านนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย คนที่เดินผ่านสัญจรผ่านวัดราษฎร์เรืองสุขหรือวัดมาบลำบิดนะครับ ก็จะเห็นองค์ใหญ่เลยนะครับ หลวงปู่ฮกองค์ใหญ่เลยตั้งตระหง่านอยู่ ก็จะ พนมมือไหว้กราบขอพรนะครับ ส่วน ตาแจ็คก็จะ มองดูบรรยากาศกลัวฝนตกนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศ มีภูเขาล้อมรอบนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลย ส่วนนี้ก็คือกุฏิหลวงปู่ฮกนะครับ ผมก็ได้พากันไปเจิมมาเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ